สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับ Himura Kenzhin Channel นะครับ ก็จะเป็นตัว Walther G22 นะครับ ขนาดลำกล้อง .22 ตัวปืนก็จะทำมาจากโพลิเมอร์และเหล็กนะครับ น้ำหนักประมาณ 2 กิโล ลำกล้องยาว 20 นิ้วนะครับ เป็นทรง bullpup ลำกล้องจะเริ่มตั้งแต่ช่องขัดปลอกจนถึงปลายลำนะครับ ตัวปืนก็จะให้มา 2 แม็ก แม็กละ 10 นัด อีกอันหนึ่งก็จะใช้ความฝืดในการเก็บแม็กไว้ข้างหลัง เป็นแม็กสำรองนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น safe ผลักไปข้างหน้าเข้า safe ดึงมาข้างหลังปลด safe จะมีตุ่มสีส้มขึ้นมา ศูนย์หลังต้องทำการยกขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นลักษณะคล้ายปืนสั้น จะเป็นบ่าสองข้างแล้วก็เป็นย่อศูนย์หน้าโพลิเมอร์นะครับ จุดเด่นของรุ่นนี้คือสามารถย้ายช่องคัดปลอกจากซ้ายไปขวา ขวาไปซ้ายได้ อันนี้เรายิงฝั่งขวานะครับ ก็จะคัดปลอกออกทางนี้ แต่ถ้ายิงมือซ้ายแล้วไม่ย้ายมันก็จะเข้ามือตัวเองนะครับ ตรงข้อแขน ต้องทำการย้ายคันรั้งแล้วก็ช่องคัดปลอกมาทางด้านซ้ายเพื่อทำการยิงได้นะครับ ตัวศูนย์สามารถชดเชยได้ 6 ระยะนะครับ เดี๋ยวจะทำการทดลองยิงให้ดูนะครับ บรรจุแมกกาซีนก่อนวันนี้กระสุนที่ใช้ทดสอบก็จะเป็น SB Club นะครับ กล่องสีม่วง ราคาค่อนข้างถูกนะ ถ้าเทียบกับคุณภาพก็จะดีกว่าอัมสกอร์นิดหนึ่งนะครับ เพราะอัมสกอร์ก็เจอสับไม่แตกบ้างนะครับ ปะไป แต่ว่า SB ก็อาจจะกล่องละนัดนะครับ หรือว่าบางทีไม่เจอเลย ระยะที่ทำการทดสอบก็จะเป็น 15 เมตรนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตปรับมุมกล้องก่อน ทดสอบนะครับ จำนวน 5 นัด เป้าประมาณ 3 นิ้ว 15 เมตร ศูนย์เปิดนะครับ ตัวไกลก็จะค่อนข้างลึกนะครับ เดี๋ยวจะเล็งจี้ก็เดี๋ยวไปดูเป้านะครับ อันนี้เล็งแบบหยาบๆ ไม่ประณีตว่าจะได้กลุ่มกระสุนประมาณไหน นี่นะครับ ไปดูเป้ากันเลย ก็เล็งจี้ที่จุดสีแดง นะครับถ้าพาดกล้องยิงก็น่าจะโอเคนะเพราะโรงงานเขาเคลมมาที่50 หลาได้กลุ่มประมาณ 1.25 วินะครับ อันนี้เล็งศูนย์เปิดยิงเมื่อกี้ เล็งจี้ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะดูภาพศูนย์เป็นยังไงครับนี่ก็จะเป็นภาพของ ศูนย์ปืนเมื่อกี้ที่เล็ง ช่องไฟก็ ค่อนข้างห่างเลย นี่นะครับ นี่นะครับลำกล้องก็จะเป็นศูนย์หน้า สามเหลี่ยมเหมือน M16 ด้านใต้นะครับมี รางติดอุปกรณ์เสริมได้นะครับเดี๋ยวโฟกัสก่อน แต่ว่าโรงงานให้เลเซอร์มานะครับศูนย์เป็นแบบหูหิ้ว มีราง คาทินี่อยู่ ศูนย์หลังเป็นแบบดึงขึ้นลงได้ นะครับกลไก safe ปลด safe นะครับจะมีสีส้มโผล่ขึ้นมา ไกค่อนข้างลึกนะครับ ปุ่มปลดแมกกาซีน ที่เก็บแม็กสำรอง นะครับ ประมาณนี้ จะเดี๋ยวจะทำการยิง ต่อเนื่อง นะครับโดยใช้ศูนย์เปิด ระยะประมาณ15 เมตรเพลท3 นิ้ว 4 นิ้วนะครับจำนวน5 ตัว
ขอจิ้มเนื้อหน่อยนึง
ได้ครับพ่อ ใส่อุปกรณ์ป้องกันสะเก็ดก่อนนะครับ พร้อมนะครับ กด safe เปิดศูนย์ เปลี่ยนแม็กนะครับ เรียบร้อยนะครับ อันนี้ใช้ลูกกากก็ใช้ได้นะครับหลังจากเราทำการ ขัดลื่นชิ้นส่วน กลไกที่มันทำงานนะครับ ก็ยิงไม่ติดขัดเลย ก็เดี๋ยวจะทำการตั้งกล้องนะครับใส่ขาทราย เดี๋ยวลองดูกลุ่มที่50 เมตรเป็นไงนะครับ ขาทรายพาดหมอน เดี๋ยวตั้งกล้องที่18ก่อน นะครับไปยิง50ก็ใกล้ๆกัน50มันเล็งยากครับ นี่ครับหน้าตาก็ พอไปวัดไปวาได้ เดี๋ยวก็จะไปติดเป้าใหม่นะครับ ไม่ต้องเป๊ะหรอก ก็เดี๋ยวตั้งกล้องนะครับ ที่ 18 เมตร เป้าเยื้องหน่อย เพราะว่าขี้เกียจขยับแล้ว หายหมดเลย ไปไหนวะ ตั้งกล้องไว้ไงของเก่า ไปดูเป้ากันนะครับ หายเลยนะ เหลืออันนี้ พี่แอร์ว่าใช่ไหม 3 นัดรูเดียวเนี่ยนะ อ้าวจริงๆ ก็ตัวนี้มันไม่มีอ่ะ มันยิงมาจากฝั่งนี้พี่แอร์ดูจริงๆ เนียนขนาดนั้นเหรอ ไม่น่าเชื่อนะนี่
เป็นไปได้
เหมือน3 นัดเลยนะ
เออมีด้วย
ดูดิตึบตึบตึบเนี่ย
มีด้วย เออสามนัดทีเดียว
เฮ้ยปืนมันน่าเหลือเชื่อนะครับ 3 นัดรูเดียวแต่ว่าเจ้าของเก่าเขาตั้งมากินขวา นะครับ ก็เดี๋ยวดึงซ้ายกลับมา ชดเชย กล้องกลับมาทางซ้ายนะครับ กล้องเหมือนจะกล้องก๊อปเลยนะพี่แอร์ ไม่ถ้ามัน3 นัดรูเดียวเนี่ยมันก็แม่น กว่า 10 22นะนี่ ก็จะปรับกล้องกลับคืนมานะครับ โอ้แข็งเป๊กเลยวะ เราก็จะปรับ ตัวเส้นเล็งไปยัง จุดตกกระสุนนะครับ มันก็จะได้ ไม่ต้องเยอะ ใช้กระสุนเยอะนะ นิดเดียว แข็งนะปรับไม่ไหว สุดแล้วด้วย ทำไงล่ะทีนี้ ต้องลองชิมกระป๋องอีกแล้วนะนี่ ลงนิดนึงนะครับ ก็น่าจะดึงเข้ามาได้2นิ้วนะ เดี๋ยวลองดูอีก3นัด เช็คลูกกระสุนบนเป้าเลยดีกว่า นี่นะครับ ก็จะทำการยิงเป้า ข้างล่าง จำนวน3นัด แม่งรูเดียวจริงใช่ เฮ้ยไม่น่าเชื่อนะ ตอนถอดมานี่ลำกล้องโคตรให้ตัวได้เลย แล้วเราก็ไปพูดว่ามันไม่น่าแม่นแน่นอน <laughs> ก็ดูจาก mechanic มันอะมันให้ตัวได้ดิ ก็ดึงกล้องมาสุดได้แค่นี้นะครับ มันต้องไปชดเชยที่ รางพิคาทินี่ข้างบนเนี่ย นี่ก็ย้ายมาเป็นสามนัดรูเดียว หมุนมากล้องมันสุดแล้ว ก็ต้องไปแก้ที่ปืนนะครับ ขี้เกียจทำก็เอาแค่นี้แหละ ปืนนะครับทำมาจากโพลิเมอร์เนี่ยมัน บิดให้ตัวได้เลย ก็คือถ้าหนุนไปมันก็จะกลับมาอีกนิ้วหนึ่งได้อยู่ แต่ว่า ก็รอพี่เจ้าของปืนแล้วกันว่าจะเอายังไงนะครับ ตอนนี้เราก็ ตั้งกล้องให้เรียบร้อย นะครับ ถ้า 50 เมตรก็ ไม่หนีจากตรงนี้หรอก เพราะว่ามันจุดตัดใกล้เคียงกันครับ 18 เมตรกับ 50 เมตร แต่อาจจะกุมบานกว่านี้หน่อย เพราะมีความเพี้ยนจากคนยิงนะครับ แต่ว่าที่ 18 เมตรเนี่ยได้กระสุนรูเดียวเลยนะครับ ถือว่างานเยอรมันทำได้ดีมาก ไม่ได้โม้เกินจริงจากค่าที่ลงมาจากโรงงานนะครับ 1.25 นิ้วที่ 50 หลา โอเคครับ วันนี้จบรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ Walther G22 งานเยอรมันนะครับ ทรง Bullpup ลำกล้อง 20 นิ้ว แต่หน้าตายังดูปัจจุบันอยู่นะครับ แต่ว่าออกแบบมา รวม 20 ปีแล้ว นะครับ ใช้ได้